เมื่อวานช่วงเย็นก่อนปิดร้าน พ่อค้าออกไปหาซื้อของมาใส่ร้านค่ะทุกคนช่วงนี้ของหมดเยอะ สั่งของไม่ทัน ก็เลยไปหาซื้อในโกดังในจังหวัดสุรินทร์เนี่ยแหละค่ะใกล้ๆบ้านเอามาขายแก้ขัดไปก่อน ตื่นเช้ามาวันนี้ก็รีบมาเติมของกันก่อนเลยค่ะ ตัวแรกเลยนี่พ่อค้ากำลังสูบอยู่ก็คือลูกโป่งค่ะ ช่วงนี้ลูกโป่งเป็นอะไรที่ขายดีเนาะเด็กๆก็คือใกล้ปิดเทอมแล้วด้วย แล้วก็อากาศก็ร้อนด้วยค่ะ เด็กๆเขาจะเอาไปเล่นน้ำกันสูบเติมสูบเติมกันทั้งวันเลยค่ะ
ช่วงนี้ก็ใกล้จะปิดเทอมแล้ว เข้าหน้าร้อนแล้ว นี่ ของเล่นลูกบอลขายดี เด็กๆเอาไว้ไปเล่นในสระน้ำไปเล่นน้ำกันช่วงนี้
หลังจากเติมลูกบอลกันเสร็จเราก็จะมานั่งแพ็คยางกันต่อค่ะ เมื่อวานมีลูกค้าประจำมาเหมายางที่เราแพ็คขายในร้านนะคะ น่าจะเอาไปขายต่อค่ะ เป็นลูกค้าประจำที่อยู่ต่างอำเภอเหมาไปเกลี้ยงแผงเลยค่ะ ก็เลยมานั่งแพ็คกัน
มาค่ะทุกคนตอนนี้แม่ค้ากำลังผสมยางเพื่อที่จะเอาไปแพ็คค่ะ เพราะว่าบนเชลฟ์ยางหมดเกลี้ยงเลย เมื่อกี้ก็ไปซื้อยางมา นี่ก็ประมาณ 2 3 4 5 6 7 8 8 กิโล เดี๋ยวจะต้องแพ็คให้หมด มีทั้งยางสีแล้วก็ยางดำก็เดี๋ยวเราจะไปแพ็คแล้วก็เอาขึ้นขายบนเชลฟ์ตอนนี้เชลฟ์หมดเกลี้ยงเลยไป ของที่แพ็คก็ไม่มีอะไรเยอะเลยทุกคนง่าย ๆ ก็จะมีถุงแพ็คแล้วก็ ยางแค่นั้นแหละ
นั่นแหละค่ะ พอเรานั่งแพ็คยางกันได้บางส่วนก็รีบเอามาเติมก่อนเลย เพราะว่าเชลฟ์ว่างโล่งเลยค่ะ เดี๋ยวลูกค้าท่านอื่นเดินเข้ามาแล้วจะไม่มีของขาย ยางเราแพ็ควันเดียวไม่เสร็จเพราะว่าเยอะเป็น 10 กิโลเลย แต่ก็ไม่ได้รีบค่ะ ค่อยๆแพ็คค่อยๆเติมไป หลังจากปิดร้าน2 ทุ่มวันนี้พ่อค้าเขาก็อยากมานั่งกินข้าวต้มดูบอลค่ะ เป็นร้านประจำร้านโปรดของเราเลย ร้านนี้กับข้าวค่อนข้างถูกปากค่ะ วันไหนที่มีบอลเตะพ่อค้าเขาก็ขอมานั่งกินข้าว จิบน้ำเก๊กฮวยเย็นๆ แล้วก็คุยกันไว้แล้วล่ะค่ะ วันนี้เติมของเหนื่อยๆเราจะออกมานั่งกินข้าวข้างนอกเนี่ยค่ะ ดูบอลไปด้วยถูกใจพ่อค้าเลยค่ะ ร้านนี้ อาหารก็แซ่บถูกปากด้วย ราคาก็ไม่แรงด้วยนะคะ หลังจากที่เรากินข้าวกันเสร็จเราก็กลับเข้าบ้านไปพักผ่อนเลยกะว่าจะไปเดินออกกำลังกายกันต่อนะคะ แต่กินข้าวเสร็จปาไป 3-4 ทุ่มแล้วค่ะ มาเปิดร้านเช้าอีกวันหนึ่งนะคะ ก็ต้องรีบปัดกวาดเช็ดถูร้านค่ะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเติมของกันต่อเมื่อวานก่อนไปซื้อของมาไว้เติมของได้นิดเดียวเองค่ะ ก็ต้องมานั่งแพ็คยางเพื่อที่จะเอาขึ้นเติมในเชลฟ์ก่อนค่ะ ไม่อยากปล่อยให้เชลฟ์ว่าง วันเมื่อวานนะคะ ของมาลงก็ค่อนข้างเยอะค่ะ จิปาถะเลยค่ะ ทั่วไปเลยกระปุกข้าวกล่องข้าวกระจกหวีเนี่ยค่ะ ที่แม่ค้ากำลังเติมอยู่ แล้วก็มาเติมผ้าเช็ดมือ ผ้าม้วน ผ้าอเนกประสงค์ต่างๆ ค่ะ ลงเยอะค่ะ ก็ค่อยๆเติมไป ส่วนช่วงบ่ายนะคะ มีนี่เลย gift shop มาลงค่ะทุกคนแม่ค้าก็เลยอ่ะวิ่งมาแกะ gift shop ให้เพื่อนๆได้ดูก่อน จริง ๆ แล้วทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูแล้วนะคะ เมื่อ 2-3 วันที่แล้วก็เอามาพากต่อด้วยเนาะว่า วันนี้มีอะไรมาลงบ้างแล้วก็เราก็ทำอะไรบ้าง gift shop รอบนี้ก็สวยจึ้งเหมือนเดิมค่ะ แม่ค้าแกะให้ดูก็เยอะแล้วค่ะทุกคนนี่ ตัวนี้ก็เป็นยางมัดผมขนปุย ยางมัดผมลูกตุ้มค่อนข้างขายดีค่ะนี่ค่ะ ขนปุยตัวนี้ก็คือขายดีมาก